กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะ มื้อนี้ พบพ้อกับสาวมินตารักต่างวัยนะคะเนาะ เปิดภาพมากะอยู่ในห้องเนาะ พอดีออกไปเที่ยวทางนอกมาไปฮอดพู้นอำเภอศรีเชียงใหม่ท่าบ่อเอ้ย ฮอดท่าบ่อเนาะฮอดท่าบ่อ ไปตั้งแต่ตอนเที่ยงเนาะ ที่แรกก็ว่าไปกินอันไปหาเที่ยวอยู่แถวๆรอบนี้แหละเนาะ พอดีไปฮอดไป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 จนฮอดพู้นอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายเนาะ แคมน้ำโขงหั้น <coughs> ได้ไปเบิ่ง เขาเจ้าเลี้ยงปลาเนาะ เลี้ยงกระสังเลี้ยงปลาเลี้ยงปลากระสังอยู่นำ น้ำโขงเนาะ พอดีได้ประสบการณ์ใหม่ที่เราได้ไปเห็นเนาะ อือ ป๊าโถเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าเลี้ยงเนาะ หัวอาหารบักหลายๆอือ เทลงเทลงเทละอ่าบ่อละถุงบ่อละถุงเลยเนาะ มันก็น่าจะมีหลายปลาอยู่เนาะมันจะมีปลาดุกปลานิลเนาะ อยู่อำเภอท่าบ่อเนาะ ไปไกลเติบมื้อนี้ ที่แรกว่าบ่บ่คิดว่าสิไปไกลปานนั้นเดะอือ ไปไกลอันนี้ก็เปิดแอร์เนาะ เปิดออโต้หน่อยนึงเนาะ มันอาจจะมีเสียงแอร์แน่เนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกที่มาคุยกัน เนาะ <coughs> ก็มีหลายๆคนที่บางที่ก็มองว่าเออ สาวลาวเนาะ สาวลาวเป็น บ่ว่าจะว่ารักต่างวัยรักต่างหยังก็แล้วแต่ดอกอืม บางคนก็มองว่าเออ สาวลาวน่ะก็ขอแต่อั่น เขามีหม้องอยู่เขามีหม้องกินมีหม้องอาศัยอยู่อยู่จั่งใดเขาก็อยู่เบิดดอกอันนี้บางคนก็ว่าจั่งซี้เนาะอืมบางคนก็ว่าเออ สาวลาวก็แม่นอยู่รักต่างวัยก็เชื่ออยู่ว่าจั่งซี้นะประมาณนี้น่ะเนาะ อืออันนี้ก็บ่ได้ว่าให้เพิ่นดอกอืม <coughs> บางคนก็มองว่าแบบนั้นเนาะ ถ้ามีเงินเออถ้าหมดเงินเขาก็ สิรู้รักต่างวัยบ่ประมาณนี้นะเออ อือเขาก็สิว่าบ่ว่าจั่งซี้แหละ อือ ก็บ่ได้เว้าให้เพิ่นดอกเนาะ ก็มาอ่านมาเบิ่งคอมเมนต์ซื่อๆเนาะ พอดีเปิดมาเห็นเนาะ เหมือนคือจั่งเพิ่นเว้าแอนดี้แอนตี้สาวลาวเนาะ มันก็บ่ได้เป็นเบิดทุกคนดอกมันเป็นบางคนเนาะ อืม บ่ว่าจะประเทศใดก็เป็นเบิดแหละนิสัยแบบนี้เนาะ อืมบางคนก็เออ บางคนก็ <coughs> ลางคนก็อยู่จนฮอด จนเฒ่าจนแก่ จนมีลูกมีเต้ามีหลานนำกันก็มีเนาะ อือ อันนี้เว้าตามความจริงแหละ อือ ลางคนก็อยู่จนมีลูก มีลูกมีหลานก็มีเนาะ แต่ว่าเราบ่รู้ซื่อซื่อเนาะ อือ แล้วก็นิสัยแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะ อือ คนลาวมันก็บ่ได้เป็นหมดทุกคน แล้วก็คนแบบนี้น่ะ ถ้าคิด คิดแต่เรื่องเงินเรื่องทองเนาะ มันก็บ่แม่นว่าแอนตี้บุลลีแต่คนลาวเนาะ คนไทย คนประเทศหยังก็มีหมดทุกคน แต่เฉพาะมันบ่ได้เป็นหมดทุกคน มันก็เป็นบางคน เป็นนำนิสัยเขา เป็นนำสันดานเขาเนาะ อือ อันนี้ก็บ่ได้ว่าเหมาหมดทุกคนเดะ อือ ลางคนก็รัก รักจริงก็มี อยู่จนเฒ่าจนแก่ก็มี มีเงินมีคำบ่มีก็อยู่นำกัน อือ แล้วก็มีลูกนำกันก็มีเนาะ รักต่างวัย สาวลาวบ่าวไทยอิหยัง บ่าวไทยสาวลาวอิหยังก็มีเนาะ อือ อันนี้เรา <coughs> เราบ่ควรเหมา เราก็บ่ได้ บ่ว่า บ่ได้ว่าเหมาเบิดทุกคนเนาะ ประเทศใดก็แล้วแต่เนาะ บ่ได้ว่าเบิดเหมาทุกคนเนาะ มันก็แล้วแต่นิสัยแต่ละคนเนาะ อือ ต้องให้เข้าใจแบบนี้เนาะ อืม แต่ว่าอยู่ช่องมินตาตอนมินตาอยู่บ้านน่ะ ก็มีคนเว้าให้อยู่ดอกเนาะ แต่ว่ามินตาก็บ่ได้ซีเรียสหยังดอก มันก็แล้วแต่ความสุขของเพิ่น เพิ่นสิเว้าหยังก็แล้วแต่เนาะ อืม <coughs> เบิ่งหน้าผากก็หน้าเหลื่อมเบิดเลย หน้ามันมันเนาะ หน้าเป็นสิว เป็นสิว เป็นสิวบ่เซาจักเทื่อหม้องนี้นะ ข้างนี้นะ เป็นเพราะว่ามันเป็นคนหน้ามันเนาะ มันจะเกิดสิวเร็วเนาะ <coughs> ทั้งสิวทั้งฝ้าแหละ อืม แต่มันก็บ่ถึงว่ารุนแรงปานใด มันก็เห็นเห็นอยู่เนาะ <coughs> คือว่ามีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งที่มาอยู่ อั่น ช่องพ่อใหญ่สำริดนี่แหละ เพิ่นว่ารักต่างวัยเชื่อนะ ถ้ามีตังเยอะ ถ้าหมดตังบ่ฮู้จะรักอยู่หรือเปล่า นี่เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ อืม เหมือนคือจั่งเว้า อ่า แบบเราคือจั่งหน้าเงินปานนั้นจั่งซี้นะ เรื่องเงินคำกำแก้วเนาะ บ่ว่าจะว่าทุกข์หรือรวย รวยเขาก็ปะกันได้ เลิกกันได้คือกัน อืม เงินบ่ บ่ต้องว่าเอาตัวปัญหาเงินคำกำแก้วดอก มีหลายมีน้อยดอก มันอยู่ที่ใจเนาะ มันอยู่ที่ใจแล้วกับสันดานเนาะ อืม กับสันดานคนเนาะ แต่ละคนมันบ่คือกันเนาะ อืม <coughs> มินตาเป็นคนตรงๆ เว้าตรงๆเลยเนาะ <coughs> กินอิหยังก็แล้วแต่ ถ้าว่าแซ่บก็ว่าแซ่บ ว่าบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บเนาะ <coughs> เป็นคนซื่อเว้าซื่อๆนั่นแหละเนาะ มันก็ มันก็มีอยู่คนที่เป็นเนาะ แล้วก็คนที่บ่เป็นก็มีเนาะ เออ คือจั่งมินตาเว้าไปเมื่อกี้หั้นล่ะเนาะ อืม บ่ว่าจะประเทศใดก็มีเบิด คนไทย คนลาว คนประเทศอินเดีย อิน จีน อิหยังก็มีเบิดแหละ เออ คนลาวดอกเนาะ เออ คนลาวมันก็เป็นบางคน อืม มันบ่เป็นเบิดทุกคนดอก บางคน เมื่อคืนนี้มินตาเคลียร์เบิ่งโทรศัพท์ อยู่ในอัน TikTok เนาะ คู่รักต่างวัย แล้วก็ แล้วก็สาวลาวบ่าวไทย หนุ่มไทย หนุ่มไทยสาวลาว อิหยังก็มีเบิดแหละ มีหลายหลายเนาะ <coughs> ผู้ที่ฮักจริงก็มีเนาะ แล้วก็มีคู่หนึ่ง อั่น ข้อยเบิ่งแล้วน่าจะเฒ่าแล้วล่ะ เขาจะมา เขาน่าจะเอารุ่นมินตาเนาะ มินตาก็ยังสามปีแล้ว อันนั้นเพิ่นสองปี เพิ่นสองปี เพิ่นมีลูก ลูกคนหนึ่งเนาะ อาจ อาจจะผู้หญิงอาจจะอายุหลายกว่ามินตาเนาะ ประมาณสี่สิบ สี่สิบขึ้นไปนี่ล่ะ <coughs> อยู่ใน TikTok เนาะ หลายอยู่ใน TikTok นะ สาวลาวบ่าวไทย บ่าวไทยสาวลาวก็มีเนาะ แล้วก็มีคู่หนึ่งเป็นสาวไทยเนาะ สาวไทย เป็นแม่ฮ้าง แม่ฮ้างลูกสามเนาะ สาวลูกติดลูกสาม แล้วก็ไปเจอบ่าวลาวเนาะ บ่าวลาวก็บ่รู้ว่าเป็นคนเวียงจันทน์ก็บ่รู้บ่มั่นใจเนาะ อืม อันนั้นสาวไทยหั้นอายุสามสิบเจ็ดปี ลูกสามคน แล้วก็บ่าวลาวหั้นยี่สิบสองปี ห่างกันสิบห้าปีเนาะ ส่วนพ่อ ส่วนมินตากับพ่อใหญ่สำริดห่างกันยี่สิบเจ็ดปีเนาะ อืม <coughs> บ่ต้องว่า เออ ถ้าเงินหมดแล้วเขาสิหนีจากเนาะ เงินคำมาเป็นตัวปัญหา ตัวแก้ปัญหาเนาะ มันอยู่ที่ใจคือว่าหั้นแหละ เออ มันอยู่ที่ใจแล้วกับสันดานเนาะ สันดานแต่ละคนมันบ่ได้คือกันเด้อเนาะ อืม เพราะลางคนก็เอาแล้วแล้วก็มีลูกมีเต้านำกันเนาะ ถ้าเขาเอาแล้วมีลูกมีเต้านำกัน บัดนี้สมมุติว่าผัวจากไป เขาก็มีหม้องอยู่ หม้องพักหม้องเซาเนาะ เอาง่ายง่ายโตคือจั่งมินตานี่ เออ สามปีแล้ว อ่า พยานรักก็บ่มีเนาะ เว้าตรงตรงแล้วแหละเนาะ พยานรักก็บ่มี บัดนี้สมมุติว่า <coughs> อันนี้มินตาก็เว้าหลายครั้งแล้วแหละ สมมุติว่าถ้าเพิ่นเป็นหยัง เพิ่นเป็นหยังไปหั้นน่ะ มินตาก็เว้าหลายรอบแล้วเนาะ <coughs> อีกอย่างน้อยน้อยพ่อใหญ่สัมฤทธิ์เลาก็บ่ได้มีเงินหลายเด้อ เลาก็ทำมาหากินไปจั่งซี้นี่ล่ะ เออ <coughs> ก็พอมีอยู่มีกินมีใช้ เออ บ่ถึงว่ารวยเนาะ บ่ถึงว่าจะเป็นรวยเศรษฐี เออ แล้วก็พอมีกินมีใช้ เออ <coughs> คือจั่งมินตาเว้าคู่ไปเมื่อกี้หั้นน่ะ เลาเขาสองคนหั้นน่ะ คู่รักไทยลาวหั้นน่ะ เขาเอาก่อน เอารุ่น อ่า มินตาสอง เอารุ่นมินตาปีหนึ่งเนาะ อ่า อันนั้นคู่นั้นหั้นเขาเอา เอากันแล้ว แล้วก็เขาก็มีลูกนำกันเนาะ เอากันสองปี น่าจะเอากันปีหนึ่ง เอา เอากันปีหนึ่งแล้วก็มีลูกเนาะ ตอนนี้ลูกเพิ่น อ่า ปีหนึ่งแล้วเนาะ คือมินตาเบิ่งอยู่ใน TikTok เนาะ อยู่ใน อยู่ใน TikTok นี่หลายหลายเนาะ เออ รักข้ามโขงนะ เออ <coughs> หลาย หลายแรง <coughs> หลายคัก แล้วก็ผู้ที่จริงจังจริงใจ ก็เอาโดนจนอยู่นำกัน จนโดนจนมีลูกมีหลานก็มีเนาะ เพียงแต่ว่าเราบ่รู้ซื่อซื่อเนาะ เขาบ่ออก ออกโซเชียลให้เรารู้จั่งซี้นะ อือ <coughs> มันก็มีหลายแบบ บ่ว่าจะประเทศใดก็คือกันเบิดล่ะ อือ มันอยู่กับที่ใจแต่ละคนหั้นล่ะ อือ <coughs> แอร์อาจจะแรงแหน่เนาะ เปิดเทอร์โบเนาะ <coughs> เหมือนคือจั่งบางคนก็มองเราว่า เออ เหมือนคือจั่งน่าเงินแท้เนาะ อือ ท่าเบิ่งโลด ถ้าเจ้าบ่มีเงิน เจ้าหมดเงินแล้วเขาก็สิหนีจากเจ้าแหละเนี่ย อือ ก็มีหลายคนเว้าแบบนี้ <coughs> ผู้ลางคนก็บอกว่า เออ เป็นหยังคือบ่ไปหาคนรวยคนหยังเนาะ ญ้อนจั่งซี้แหละมินตาเคยผ่านมาแล้วที่มีประสบการณ์มาแล้วเนาะ เพราะว่าอีกอย่างน้อยน้อยเราเป็นคนทุกข์เนาะ เราคนทุกข์ เราไปอาหาอาศัยของเพิ่น อาศัยอยู่นำเขา อา อาศัยคนรวยจั่งซี้ มัน มันบ่แม่น มันบ่โอเค เราต้อง เราเอาที่คนที่เหมาะสมเรา แล้วก็คนที่รักเรา คนที่รักจริงเนาะ บ่แม่นว่าเราสิ เอ่อ เราสมมุติว่า เออ เราเห็นว่าผู้ชายคนนั้นเขารวย เขาเศรษฐี เราทุกข์แล้วเราสิไปอาศัยพึ่งอาศัยเพิ่น อย่าสู่หวังเถาะ เรื่องแบบนี้อย่าสู่หวังเลย อือ มื้อใดมื้อหนึ่งเขาสิเฮ็ดให้เจ้ารู้สึก <coughs> มินตาเคยมีประสบการณ์ มีบทเรียนมาแล้ว <coughs> เนาะ ญ้อนจั่งซั้นน่ะ ก็เลยบ่ บ่ต้องไปสรรหาคนรวยรวยแบบนั้นน่ะ เว้าตรงตรงเลยเนาะ <coughs> เอาคนที่ส่ำเรานี่แหละ เออ พออยู่มีกินนี่แหละ มันดีแล้วเนาะ มันดีที่สุดแล้ว ถ้าเราสิไปหวังอาศัยมูลมังมรดกของเพิ่น คนรวยรวยอย่าสู่หวังเลยเด้อทุกคน สิบอกให้เนาะ เพราะว่ามินตาเจอมาแล้ว <coughs> เจอมาแล้ว อันนั้นเขาบ่ได้รักเราจริง แล้วก็ ก็คือเพิ่นเขาเจ้าเว้าหั้นแหละ คือว่าหมายถึงสาวลาวนะ ถ้าว่าเงินหมดแล้วเขาสิหนีจากหั้นแหละ ผู้ชายก็มีคือกันเนาะ อือ ผู้ชายก็มีคือกัน มันก็บ่แม่นว่าเบิดทุกคนดอก อืม ว่าผู้หญิงผู้ชายมันก็บ่แม่นว่าเป็นเบิดทุกคนเนาะ ลางคนเราไปอยู่นำเพิ่นเนาะ แล้วทีนี้เราบ่มีเงิน เราบ่แม่นคนรวย เราบ่ บ่เศรษฐี เราบ่มีหยังไป เราไปแต่ตัว บัดนี้เราไปอาศัยนำเพิ่นเนาะ อยู่นำเพิ่น แล้วเพิ่นก็สิดูถูกเรา เอ้า ตอนเจ้ามาเจ้ามีหยังมา นี่แหละเพิ่นสิถามแบบนี้แหละ เออ เพิ่นจะถามแบบนี้แหละ เพิ่นจะเว้าแบบนี้ตลอดเลย ตอนเจ้ามาเจ้าก็บ่ได้มีหยังเดะ ทุกสิ่งทุกอย่างแม่นทางพ่อแม่ข้อยเบิด นี่ ผู้ชายก็สิเว้าจั่งซี้บัดนี้ เอ้า เจ้าสิเว้า <coughs> บัดนี้เราก็ เออ มันก็แม่นอยู่ดอกที่ว่าเราทุกข์เนาะ บัดนี้ตอนที่เจ้าเอา เจ้า เจ้าบ่มืนตาเบิ่งบ่ เออ ข้อยก็ ข้อยก็สิว่าแบบนี้แหละ มินตาก็สิเว้าแบบนี้แหละ แสดงว่าเจ้าบ่ได้รัก เจ้าหวังเอาแต่เงินคำ ผู้ชายก็มี เนี่ย อันนี้มินตาเว้าหมายถึงผู้ชายเด้อ เออ ประสบการณ์ที่มินตาเคยเจอมาแล้ว บทเรียนก็มี บทเรียนผ่านมามาแล้วเนาะ บ่แม่นว่าแต่ผู้หญิงดอก ผู้ชายก็มีคือกัน ผู้ชายลางคนก็หวัง หวังอาศัยผู้หญิงก็มี เออ หวังอาศัยผู้หญิงก็มี มันก็บ่แม่นเบิดทุกคนเนาะ เออ มันก็เป็นนำบางคน ผู้ชายหวัง หวังผู้หญิง ผู้หญิงซุมื้อนี้น่ะ ผู้หญิงส่างหาเงินกว่าเนาะ บางเทื่อน่ะ ซุมื้อนี้ออนไลน์หลายเนาะ ออนไลน์หลายที่สุด ผู้หญิงหาเงินเก่ง เด็กน้อยน้อยสิบกว่าปีหนึ่งเนาะ เขาเจ้ายังหาเงินเก่ง เขายังหาเงินเป็น เป็นเศรษฐีมาแต่น้อยเลยก็มีเนาะ มันก็แล้วแต่ อ่า ความสามารถของเจ้าของเนาะ ความสามารถเจ้าของ แล้วก็คำเว้าคำจาเนาะ อือ เว้าเป็น ช่างเว้าช่างว่าเนาะ อือ มันก็ได้ขาย ได้ขายเครื่องได้ขายของเนาะ ถ้าเราบ่ช่างเว้าช่างจา เราก็บ่ได้ขายเนาะ ขายหยังก็แล้วแต่เราก็ต้องช่างเว้า เว้าเป็นเนาะ ประมาณนี้แหละ คือมินตานี่คือสิบ่คือดอก <coughs> อ่ะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้า ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มีแต่เท่านี้เนาะ อือ <coughs> มินตาก็บ่ได้ว่าให้ผู้ใดดอก อันนี้ก็คือเว้าหมายถึงพูดถึงซื่อๆเนาะ แล้วก็บางคนก็อาจจะเว้าจริงก็มีเนาะ เว้าให้ก็มี เว้าใส่ก็มีเนาะ มันก็แล้วแต่เนาะ อือ มันก็แล้วแต่ อย่าสู่เอาเงินทองมาเป็นตัวปัญหาเนาะ มันอยู่ที่ใจ คือมินตาเว้าไปหลายหลายรอบหั้นแหละ มันอยู่ที่ใจ อยู่ที่ อยู่ที่สันดานเนาะ สันดานคน เออ มินตาเคยเห็นมาแล้วล่ะ คนที่รวยรวยเขาก็เลิกกันก็มี เออ เลิกกันโดยว่าที่ว่า อั่น <coughs> บ่แม่นว่าผู้หญิงทุกข์ผู้ชายทุกข์ดอก อันนี้เขาก็รวยหมด เขาก็รวยนำกันหั้นแหละ หามานำกันหั้นแหละ รวยนำกันนั่นแหละ เออ เขาก็สร้างมานำกันนี่แหละที่มินตาเว้าเนี่ย มีหลายหลายคู่ดอกที่เขาเจ้าเลิกกันนะ คนรวย เออ เพราะฉะนั้นก็อย่าเอาเงินทองมาเป็นตัวปัญหา แต่ว่ามันก็มีส่วนอยู่หรอก เออ มันก็บ่แม่นว่า มันก็บ่แม่นว่าสิเงินคำกำแก้วเป็นเรื่องใหญ่เนาะ แล้วก็มันอยู่ที่ใจหั้นแหละ คือมินตาเว้าแหละ ซ้ำแล้วก็ซ้ำอีกเนาะ อืม อ่า ก็อย่ารำคาญเด้อ มินตาเว้าซ้ำไปซ้ำมาเนาะ เออ <coughs> คนที่จริง เว้าจริงเว้าจังก็เว้า เว้ายามใดก็เว้าแต่คำเก่านี่แหละ เออ เอามื้อนี้ก็คงเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้า พ้อกันคลิปใหม่เด้อ จั่งใดก็ฝากกดติดตามให้มินตาแหน่เด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะ ตอนนี้ก็เริ่มหนักได้แล้ว ก็ลูกก็สิเริ่มเปิดเทอมแล้วเนาะ อือ เปิดเทอมเดือนธันวาเนาะ ก็สิมีรายจ่ายหลายอยู่เนาะ ก็ต้องได้ส่งเงินส่งคำให้ลูกเนาะ อืม แต่ละเดือนก็บ่ให้หลายดอก ผู้ละล้านกีบ ล้านกีบก็พันห้าเนาะ ผู้ละพันห้า บางคนก็ว่า เออ เงินพันห้านี่มันสิได้ส่ำใดเนาะ เออ มันพอใช้พอกินบ่เนาะ เราก็เอาตามกำลังเรานี่ล่ะเนาะ อือ เฮ็ด YouTube มันก็บ่พอได้หลาย อือ ลางเทื่อมันก็คือยอดวิวมันก็ตกแล้วแหละ มันบ่คือแต่ก่อนมินตาอยู่บ้านเนาะ เออ อยู่บ้านก็รู้อยู่ บางคนก็ เออ รอติดตามว่าคู่มินตากับพ่อใหญ่สำริดสิไปมาจั่งใดน้อ ประมาณนี้เนาะ เขาสิอยู่นำกันได้บ่ เขาสิเลิกกัน เขาสิกลับมาหากันบ่ ประมาณนี้นะ เออ ยอดวิวมันขึ้นพุ่งขึ้น บัดนี้เรามาอยู่นำกันแล้วยอดวิวมันก็เริ่มลงเนาะ เอาจั่งใดก็สู้ๆต่อไปเนาะ อ่า ก็ขอบคุณทุกคน ทุกกำลังใจเนาะ เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อเนาะ แล้วก็ผู้ที่ติดตามใหม่ ผู้ที่ติดตามเก่าเนาะ มื้อนี้ก็คงลาไปก่อน อ่า สบายดี